สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หรือผู้ที่ติดตามผมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับข้าวนะครับ ในรูปแบบต่างๆ ที่พวกพี่แต่ละคนส่งมาให้ผมดู เดี๋ยวผมก็จะอธิบายตามภาพที่พวกพี่ส่งมาให้ผมดูเลยนะครับ ว่าวิธีแก้แล้วก็ข้าวที่เป็นเนี่ยเราควรจะมีวิธีรับมือแล้วก็ควรจะทำอะไร หรือว่าเราไม่ควรจะทำอะไรเลย หรือว่าอยู่เฉยๆก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยให้ฟังนะครับ ลักษณะข้าวที่ผมขึ้นให้ดูเป็นรูปแรกนะครับ อันนี้คือลักษณะข้าวปีนะครับ ถ้าข้าวปีท่านไหนหรือมะลิหรือว่าข้าวไวแสงท่านไหนมีเป็นรูปดังที่ขึ้นเนี่ยนะครับ ในรูปแรกเนี่ยสอง สองรูปแรกเนี่ยนะครับ อันนี้คือข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าที่พวกท่านไม่ต้องทำอะไรเลยครับ รอก่อนนะครับ รอให้น้ำมีน้ำเยอะนะครับ ตอนนี้มีหน้าที่แค่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ยาฆ่าหญ้าที่ผมแนะนำก็เป็นหมาแดงนะครับ หรือว่าช้างแดง หรือ สอง ดี สี่ ดี ครับ ใช้อัตรา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัมต่อ ห้า ไร่นะครับ ถ้าเป็นดังรูปนี้นะครับที่ผมขึ้นไว้ให้ ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็มีบีทพาลิแบกกับอะนิโลฟอสนะครับ แล้วก็อย่าลืมเพี้ยไฟด้วยนะครับ ลักษณะดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็คือภาพ ก็คือดูแลเรื่องหญ้านะครับ อย่างเดียว เพราะว่าถึงฝนตกมาผมก็ยังไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยนะครับอ่ะภาพต่อไปคือภาพที่หญ้ารกมากนะครับ เป็นหญ้าที่ว่าโคตรรกเลยนะครับ แล้วก็เป็นหญ้าข้ามปีที่เรายังไม่ได้ไถทำอะไรนะครับ ก็คือจะรกตามภาพที่พี่ๆส่งมาให้ดูเลยนะครับ วิธีแก้ของเรานะครับรกระดับนี้ คือของช่องผมเองนะสูตรผมเองหรือว่าสิ่งที่ผมปฏิบัติมาเนี่ย ถ้าหญ้ารกแบบเนี้ย ผมแนะนำว่าให้ซื้อกูโฟนะครับซิเนตหรือกูโฟซิเนตนะครับหนึ่งลิตรต่อห้าไร่นะครับ หรือซื้อเป็นกะลอนห้าลิตรหรือสี่ลิตรเลยก็ได้นะครับ ผสมยาจับใบแล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ฉีดเสร็จปุ๊บ พี่ฟังนะครับ ฉีดเป็ดเสร็จปุ๊บ เหี่ยวขาวแดงให้พี่เผาเลยครับ เผาเสร็จปุ๊บ พี่รอก่อนจะเพิ่งทำนะครับ เผาเสร็จปุ๊บ พี่รอฝน เมื่อฝนตกปุ๊บ พี่รอให้ลูกพุหรือว่าลูกของมันเนี่ยที่มันทิ้งไว้เป็นปีๆเนี่ยขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อลูกมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บ มันก็จะเกิดเป็นลูกหญ้าเหมือนเดิมนะพี่ แต่มันยังเป็นต้นอ่อนเล็กๆอยู่ครับ อย่างดังรูปนี้นะ แล้วพี่ก็ไถนะครับ หญ้ามันจะหมด มันจะหายไปหมดเลยพี่ แล้วดินพี่จะสวยฟูเหมือนเป็นปุ๋ยนะครับ ก็ทำตามดังนี้ได้เลยนะครับ วิธีฆ่าหญ้าดังรูปนี้นะครับ อ่ะ รูปต่อไปอันนี้คือรูปลักษณะเรียกว่ากัดหางปลาทูนะครับ หรือรอบออติว่า หรือที่ผมพูดว่าให้ใส่รอบออติว่า หรือ หลังจากรอบเนี้ยนะครับแล้วก็จะไปเป็นรอบสุดท้ายก็คืออาโมเล่นะครับรอบเนี้ยถ้าข้าวกัดหางปลาทูแบบเนี้ยนะครับ เป็นรูปแบบนี้เลยนะครับให้ฉีดออติว่านะครับก็มีออติว่านะครับปุ๋ยเกตสิบสามศูนย์สี่หกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เพี้ยเพี้ยกระโดดนะครับก็คือไพมิโทซีนนะครับ แล้วถ้ามีหนอนนะครับพี่ๆฟังนะถ้าช่วงนี้มีหนอนม้วนใบอยู่เล็กน้อยไม่เยอะมากก็สามารถผสมพิโพนิลกับอีมาไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครจะใส่เต็มสูบนะครับใส่เต็มยศแบบผมเลยเนี่ยก็บวกแคลเซียมนะครับเข้าไปนะครับบวกกรดอะมิโนเข้าไปหรือย้อนกลับไปดูคลิปยารอบที่สี่ นะครับก็จะเข้าใจหลังจากที่ ผมทำคลิปมาเยอะแยะนะครับลองย้อนกลับไปดูยารอบที่สี่นะครับอ่าก็จบไปนะครับอันนี้เรียกกัดหางปลาทูนะครับตามนี้ อ่ะแล้วก็อันนี้คือรูปภาพต่อไปก็คือรูปภาพที่พี่ๆส่งมาให้ดูนะครับคือลักษณะข้าวเนี่ย ค่อนข้างจะ โดนน้ำนะครับหรือว่าใส่น้ำเยอะแล้วเราใส่ปุ๋ยไปข้าวจะแตกกอได้ไหมเดี๋ยวพี่ๆก็จะได้เห็นว่ามันแตกกอได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูเป็นทอดๆไปอันนี้คือลักษณะตอนแรกนะครับ อ่าแล้วก็รูปต่อไปคือลักษณะที่เกิดจากตะไคร่น้ำนะครับพูดง่ายๆว่าตะไคร่น้ำนะครับแล้วก็ถ้าตะไคร่น้ำสูงดังรูปเนี้ยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ ก็คือปล่อยได้เลยครับเดี๋ยวตะไคร่น้ำอ่ะ มันไม่ได้ทำอันตรายต่อใบข้าวครับถ้าลักษณะแบบนี้นะเขาเรียกว่าที่ผมขึ้นไว้แต่ละรูปเลยนะครับผมจะอธิบายตามแบบนี้เลยก็คือลักษณะที่ผมขึ้นรูปให้เนี่ยคือลักษณะตะไคร่น้ำที่ไม่ได้ทำลายอะไรต่อ ข้าวนะครับก็คือปล่อยได้ไม่ต้องเสียใจนะครับคือสามารถขังน้ำไว้ได้นะครับ อ่ารูปต่อไปอันนี้คือเรามองเผินๆก็เหมือนเป็นเพี้ยไฟถูกไหมครับก็ใช่ครับ แต่รูปเนี้ยเพี้ยไฟรูปเนี้ยนะครับเพี้ยไฟมันหายไปแล้วนะครับ เมื่อเพี้ยไฟหายไปมันทิ้งอะไรไว้ครับมันทิ้งแบคทีเรีย โรคขอบใบแห้ง ยาที่ผมแนะนำให้ฉีดก็คือมีคาซูก้าไมซินนะครับ หรือ ยาพวกตระกูลไทแบ็กนะครับหรือแบ็กทอน หรืออะซ็อกซิโตบินนะครับเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่ผมกล่าวมานะครับหรือย้อนกลับไปฟังใหม่ก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้คือรูป ที่พี่เขาส่งมาอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้คือรูปที่ ข้าวไข่นะครับที่ใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่ยาใส่รูปแบบตามผมมาเนี่ยข้าวมันจะออกมาประมาณนี้นะครับถามว่าเขียวไหม อย่าให้มันเขียวมากกว่านี้ครับระดับเนี้ยเขาเรียกข้าวสวยข้าวพอดีข้าวงามนะครับผลผลิตได้เต็มเนื้อนะครับทำแบบนี้ก็คือว่าหรูแล้วสวยแล้วนะครับจะเอาอะไรอีกครับแบบนี้ก็คือว่าผ่านแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรหมั่นดูแค่เพี้ยกระโดดนะครับดูโคนตอนเช้าตอนเย็นเพี้ยกระโดดนะครับแล้วก็หนอนม้วนใบแค่นี้เองครับระยะนี้นะ อ่ะรูปต่อไปรูปต่อไปเป็นรูป ผักปอด นะครับ รูปผักปอดรูปนี้ที่เขาส่งมาคือรูปจากข้าวปีนะครับข้าวปีหรือว่ามะลิหนึ่งศูนย์ห้าไอถ้าท่านไหนที่เป็นข้าวผักปอดแบบนี้นะครับฉีดแค่หมาแดงหรือช้างแดงสองร้อยกรัมนะครับต่อห้าไร่เนี่ยตายไม่เหลือครับ แต่ผมแนะนำว่าต้องเป็นหมาแดงนะหรือ สอง ดี สี่ ดี และแนะนำว่าให้ฉีดเฉพาะข้าวปีหรือข้าวไวแสงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ไปฉีดพวกข้าวนาปังนะครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะตายทั้งนาปังเลยนะครับ ก็ฝากเตือนไว้นะครับ อ่ารูปต่อไป รูปนี้ก็จะต่อจากรูปเมื่อกี้นี้นะครับที่ผมบอกว่าใส่น้ำเยอะแล้วใส่ปุ๋ยเนี่ยข้าวจะแตกกอไหมอันนี้คือรูปแรกเขาที่ ตอนเป็นตะไคร่น้ำที่ผมบอกให้เขาปล่อยน้ำออกนะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่แล้วก็เตรียมตัวใส่ปุ๋ยเห็นไหมครับน้ำมันจะใสตะไคร่น้ำจะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ตามนี้นะครับถ้าข้าวใครเป็นตะไคร่น้ำแบบนี้ให้ระบายน้ำออกนะครับเพื่อให้ตะไคร่ไปจับพื้นดินนะครับแล้วก็ รอให้ตะไคร่จับดินเสร็จปล่อยน้ำเข้าไปใหม่นะครับวิธีแก้ตะไคร่น้ำนะครับ ก็ภาพต่อไปนะครับภาพต่อไปก็คือต่อจากภาพเมื่อกี้นี้นะครับก็คือภาพที่ข้าวเขาหลังจากพ้นวิกฤตน้ำพ้นวิกฤตตะไคร่มาแล้วข้าวก็จะมีอาการแตกกองามเหมือนที่ผมบอกว่าสูตรปุ๋ยผมน้ำเยอะก็แตกกอได้นะครับแล้วก็งาม ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ไว้ลองคิดตามดูทำตามดูได้นะครับ วิชาเราแบ่งให้กันนะครับจะได้ไม่ห่วงวิชากันนะครับเพราะว่า ให้ดีกว่าเราเก็บไว้คนเดียวนะครับ อ่ารูปต่อไป รูปต่อไปอันนี้คือหญ้าสโหนนะครับแต่ไม่ใช่สโหนแดงนะครับเป็นสโหนเขียวสโหนตัวนี้ฆ่าง่ายไม่ยากแต่ถ้าปล่อยแก่มันก็จะสูงกว่าข้าว ถ้าอยู่ในนาปีนะครับส่วนใหญ่มันจะอยู่ในนาปีอยู่แล้วสโหนตัวนี้นะครับ ก็คือสโหนตัวนี้ให้ฉีดพวกหมาแดงช้างแดงนะครับตายเหมือนกับเบี้ยเหมือนกับกกเหมือนกันตายทุกอย่างนะครับอันเนี้ย ฉีดหมาแดงจบครับไม่ต้องไปซีเรียสและอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องเครียดเลยนะครับส่วนใหญ่จะใช้หมาแดงช้างแดงเก็บกันอยู่แล้วนะครับแต่แนะนำว่า ต้องเป็นนาปีนะครับนาปังไม่แนะนำไปใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือรูปข้าวอันต่อไปนะครับ รูปนี้ ถ้าเรามองผิวเผินนะครับเรามองผิวเผินว่ารูปเนี้ย เรามองว่าข้าวไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แต่ถ้าข้าวท่านไหนเป็นแบบนี้นะครับแล้วฝนตกแรกปุ๊บเนี่ย เป็นนาปีนะครับอันนี้รูปคือรูปนาปี ฝนตกปุ๊บไปใส่ปุ๋ยนะครับท่านจะเจอปัญหาลายุบแน่นอนนะครับจากภาพที่เห็นเนี่ยข้าวตัวเนี้ยมันกำลังจะเกิดเชื้อราหลุม นะครับแล้วก็เกิดเพี้ยไฟไวรัสนะครับก็คือเพี้ยไฟลงแล้วนะครับจากรูปนี้นะเพี้ยไฟลงแล้ว นะครับก็คือไทอะมีท็อกแซมที่ให้ฉีด กับอะซ็อกซีโตบินนะครับก็คือไวรัสจากเพี้ยไฟเสร็จแล้วก็จะเกิดราหลุมต่อนะครับก็คือไตไซคาโซนนะครับฉะนั้นเราจะต้องฉีดอะไร เพี้ยไฟไทอะเมทอกแซมบวกอะซ็อกซี่โตบินนะครับไวรัสแล้วก็ผสมกับไตไซกาโซนเชื้อรายุบนะครับถ้าใครเป็นดังรูปนี้นะ อันเนี้ยต้องวิเคราะห์แล้วนะครับว่าเป็นช่วงที่ อันตรายนะครับอย่าใส่ปุ๋ยเห็นฝนแรกก็อย่าใส่ปุ๋ยนะครับแต่ไหนๆจะฉีดตัวนี้เข้าไปอย่างที่บอกแล้วก็สามารถผสมยาฆ่าหญ้าไปได้เลยนะครับสำหรับข้าวปีนะจะเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับ อ่ะรูปต่อไปอันนี้ก็คือรูปที่ผมวงไว้นะครับพี่เห็นไหมที่ผมวงไว้คือว่าถ้าข้าวระยะเนี้ยก็คือเติมน้ำนะครับ เติมน้ำใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ฉีดพวกปุ๋ยเกล็ดพวกออติว่าได้เลยนะครับถ้าข้าวอย่างที่วงไว้เนี่ยเอาเรียกว่าข้าวท้องกำลังเริ่มกัดหางปลาทูนะครับไม่เกินสิบวันเนี่ยกัดหางปลาทูแน่นอนนะครับอันนี้กล้องโทรศัพท์ที่อยู่นี่ก็คือ ลักษณะภาพอย่างนี้นะครับผมเอาภาพมาอธิบายให้ดูนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้มีอะไรปิดบังพวกท่านอยู่แล้วเพราะว่าผมก็เอารูปจากที่พวกท่านส่งมาทางไลน์เนี่ยมานั่งอธิบายพวกท่านฟังแต่ละรูปแต่ละรูปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอาไปตัดต่อเอามาเปิดให้พวกท่านเห็นเนี่ยมันไม่ได้มองไม่เห็นกันนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือสองรูปนะครับอันนี้ก็คือรูป ต่อไปนะครับรูปต่อไปก็คือรูปข้าวปีนะครับข้าวปีลักษณะดังนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ถ้าข้าวปีระดับลักษณะแบบนี้มีน้ำนะครับมีน้ำเฉาะแฉะแล้วข้าวปีเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสโดนเพี้ยไฟนะครับจะเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับฉีดยาเพี้ยไฟกับยาฆ่าหญ้าไปก่อนนะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับก็คืออย่าไปขนองฝนขนองน้ำแล้วใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวมันจะพังกันใหญ่ แต่เราฉีดเพี้ยไฟฉีดอะไรเรียบร้อยแล้วข้าวยังไม่ใบงอใบงามนะครับเหมือนรูปที่ผมจะโชว์ต่างๆเนี่ย ก็แปลว่าข้าวขาดปุ๋ยครับใส่น้ำได้จากรูปนี้นะ นะครับอันนี้ก็คือข้าวของ หลายๆท่านนะครับที่ส่งมาอันนะครับอันนี้ก็คือข้าวจากรูปแรกที่มันเป็น ตะไคร่น้ำนะครับปล่อยตะไคร่น้ำออกนะครับแล้วก็ ข้าวหว่านปุ๋ยตอนน้ำเยอะนะครับลักษณะก็จะแตกกอเหมือนสองภาพนี้นะครับสวยไหมครับเหมือนสองภาพนี้นะครับแตกกอดีแตกกอเต็มแล้วสวยเขียวนะครับสูตรปุ๋ยที่เราแนะนำเข้าไปนะครับ และอันนี้ก็คือสองภาพ ที่พี่ๆส่งมาให้ผมดูนะครับอันนี้เขียวดีไหมครับสวยดีไหมนะครับก็คือสองภาพนี้ที่ ผมให้ดูเนี่ยอันนี้คือลักษณะที่เราดูแค่เพี้ยกระโดดกับหนอนม้วนใบเท่านั้นนะครับส่วนหนอนกอถ้าฉีดไปแล้วก็จบครับสบายใจได้นะครับ และ พวกอันนี้ก็คือภาพต่างๆนะครับวิวต่างๆที่เขาส่งมาให้ผมดูนะครับลักษณะข้าวก็โอเคผ่านหมดดีหมดนะครับ แล้วก็ ไล่ไปเรื่อยนะครับแต่ละรูปก็บ่งบอกถึงภาพที่สวยนะครับ ฉะนั้น ก็ตามที่ผมขึ้นให้นะครับว่าข้าวที่ผมขึ้นให้ทุกทั้งหมดในคลิปเนี่ย คือข้าวที่เราแนะนำเขาไปแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ฝากเตือนไว้ก่อนว่า ข้าวแต่ละรูปอะ เราต้องดูใบให้เป็นดูข้าวให้ออกนะครับว่ามันเป็นอะไรลักษณะอย่างนี้เป็นอะไรใช่เชื้อราไหมใช่ไวรัสไหมนะครับก็ท่านไหนที่เป็นลักษณะดังที่ผมเล่าให้ฟังหรือว่ามีรูปขึ้นมาให้ดูเนี่ย ก็สามารถทำตามอย่างที่ผมพูดและบอกได้เลยนะครับว่าข้าวเป็นแบบนี้เป็นอะไรข้าวแบบนี้แก้ยังไงบอกตามที่บอกนะครับส่วนข้าวปีก็พูดย้ำเสมอว่าอย่าคะนองฝนนะครับ เราจะไปใส่ปุ๋ย เดือนสิงหาครับนะครับช่วงแรกตอนนี้ก็อย่าไปใส่ปุ๋ยนะครับดูแลเรื่องหญ้าเรื่องแมลงนะครับเพราะถ้าท่านใส่ปุ๋ยสุดท้ายท่านไปล้มแล้วผลผลิตก็เสียหายนะครับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็รับชมมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณมากครับไปก่อนนะครับ